สวัสดีครับวันนี้นะครับก็พามาชมรถคู่ใจของผมนะครับ City ZX นะครับ ปี 2008 นะครับ เครื่องก็นิ่งๆเนียบๆนะครับดูฮะ ไม่มีการสั่นใดๆครับ เพราะว่าผมได้ทำการ เปลี่ยน อะไรเกือบทุกอย่างนะครับ แต่เครื่องยังเป็นเครื่องเดิมนะครับ ก็ ดูสภาพครับข้างในเนียบๆ นะฮะ ไฟก็เพิ่งเปลี่ยนไปนะฮะแต่ว่าจะมีตรงอันนี้นะครับให้ เขาเรียกว่าอะไรวะ เขาเรียกอะไรนะบัง ผมไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรผมจำไม่ได้ นะครับเนี่ยกรอบด้านหน้านะครับที่เคยไปชนน้องหมามานะครับก็แต่ว่าก็ไม่เป็นไรมากนะครับแค่ตรงนี้ก็อันนี้ไปแต่ด้านหน้าไม่เป็นไรนะครับปกตินะครับข้างใน ปกติ ก็ รื้อบ่อยด้วยครับแล้วก็ตามสภาพอายุมันก็จะกรอบจะ สีก็จะลอกนะครับแต่แค่ซื้อมาเปลี่ยนใหม่ก็สวยแล้วนะครับ ทำสีไม่กี่บาทนะครับ อันนี้ก็เนี่ยฮะสภาพมันก็แตกไปแล้ว แต่ว่ามันยังคงแน่นอยู่ฮะ ยังคงสวยงามนะครับดูพาดูรถรอบๆนี่ฮะ รถ16 ปี เพิ่งล้างใหม่ๆเลยนะครับ ท้ายก็ยังเดิมๆนะครับผม ส่วน แม็กเขาก็ผมซื้อมาเขาก็แต่งมาให้แล้วนะฮะ ดูฮะทุกคน ผม จะเล่าประวัติคันนี้ให้ฟังว่า วิ่งแบบโอ้โหวิ่งแบบสุดสุด สุดมากนะครับคือ ผมตอนผมรับรถมาก็ 200,000 กิโลนะครับ ตอนรับรถมาได้ตอนซื้อรถมานะครับผมซื้อมือสองมา ก็ เจออาการหลายอย่างเลยครับไม่ว่าจะเป็น เสียงช่วงล่างหรือ หัวเทียนพวกคอยพวกอะไรโอ้โหผมไล่เปลี่ยนเกือบทุกอย่างนะไม่ว่าจะเป็นพวกเนี้ยปลั๊กเซนเซอร์พวกเนี้ย ต่างๆนานาผมไล่เปลี่ยนหมดฮะเซนเซอร์อะไรนะอุณหภูมิน้ำข้างหลังก็เปลี่ยนนะครับ O-ring ท้ายแคม O-ring แล้วก็อุปกรณ์ชุด เขาเรียกว่าอะไรนะ อุปกรณ์ หัวฉีดนะซ่อมหัวฉีดอ่ะก็เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนอุปกรณ์ซ่อมหัวฉีดเปลี่ยนคอยทั้งหมดทุกตัวเปลี่ยนหัวเทียนใหม่ทุกตัวนะครับ แล้วก็ เปลี่ยนโช้คมาใหม่ด้วยนะครับ ก็ใส่ เขาเรียกว่าอะไรนะยางรองบูชโชคใช่ไหม ประมาณนั้นนะครับ ก็ เปลี่ยนหม้อน้ำใหม่นะครับ เหมือนรื้อเครื่องใหม่เลยรถคันนี้เปลี่ยนแบตใหม่ <laughs> ตั้งแต่ซื้อมาสิ่งที่ได้ทำไปนะ เปลี่ยนแบตใหม่เปลี่ยนน้ำมันเครื่องทุกๆ10,000โลนะครับ แล้วก็เปลี่ยนอะไรนะยางแท่นเครื่องสองฝั่งนะครับ เนี่ยฝั่งหนึ่งแล้วก็ อันนี้ก็ฝั่งหนึ่งเปลี่ยนเรียบร้อย ก็หม้อน้ำก็เรียบร้อยนะครับ น้ำไม่ลด โทษทีฮะ เมื่อกี้โทรศัพท์หลุดมือไปนะฮะ ไม่รู้ว่าแตกหรือเปล่า ไม่แตกนะ โอเค ต้องขออภัยทุกคนครับ ก็เนี่ยเปลี่ยนสิ่งที่เปลี่ยนใช่ไหมครับเปลี่ยนมอเตอร์พัดลมนะครับ ฝั่งนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนมาตั้งแต่ซื้อมา ฝั่งนี้ถือว่าดีมากครับ ตั้งแต่ซื้อมายังไม่มีปัญหาใดๆ แล้วก็ สิ่งที่ต้องเปลี่ยนต่อไปน่าจะเป็นแผงหม้อน้ำนะ ถ้าเกิดว่าแต่ว่าไม่ใช่แผงหม้อน้ำสิ แผงน้ำยาแอร์แต่ว่ามันก็ยังใช้ได้ปกติฮะมันไม่ได้มีปัญหาอะไร เปลี่ยนน้ำยาแอร์ในการดูแลรถ อะไรอีกอะ ล้างหัวฉีดอะไรต่างๆนานาล้าง solenoid VTEC เปลี่ยนวาล์วน้ำข้างในนะครับ เป็นจากแต่ก่อนเป็นวาล์วน้ำอะไรวะ78 องศา ผมเปลี่ยนมาเป็น71 องศานะครับ ก็ ช่วงแรกๆก็จะแบบน้ำหม้อน้ำก็จะแบบ เขาเรียกว่าอะไรมีขาดขาดหายหายนิดๆนะครับ แต่พอหลังๆคือนิ่งนะครับ วิ่งทางไกลแบบนิ่งๆเลย ไม่มีรถไม่มีอะไรเลย คือตอนนี้เข้าที่มากๆ แล้วก็เปลี่ยนอีกอันหนึงก็คืออะไรนะ PCV valve นะครับ น้ำมันไม่เยิ้มนะทุกคนดูผมทำความสะอาดทุกอย่างไม่ว่าจะเป็น เหลือO-ring solenoid เกียร์นะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็เกียร์ก็ปกตินะครับ เข้าเกียร์ปกติเพราะว่าผมเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ทุกๆ10,000โลเลยนะครับ เป็นรถที่เนี้ยบมากเข้าเกียร์นิ่ม smooth ครับ แล้วก็ มีอะไรอีกอะ ด้านในใช่ไหมด้านในก็มีเยอะครับ ผมก็เปลี่ยนลูกรอกไปแล้ว เรียบร้อย คือเอาง่ายๆเปลี่ยนไล่เปลี่ยนเกือบทั้งคัน นะครับ ที่ทำมานะครับ ตอนนี้ก็แบบนิ่งๆฮะรถวิ่งสบายๆไม่มีอะไรแอร์เย็นฉ่ำนะครับ อย่างเงี้ยภาพข้างในรถนะครับ โอ้โหหนาว <laughs> โอเค ผมเอาเปิดเกียร์หนึ่งเลย โอเคฮะเนี่ยสิ่งที่เปลี่ยนไปก็มีอันนี้ด้วยนะครับ เขาเรียกอะไรนะ มันก็เป็นกิมมิคเล็กๆน้อยๆฮะ ส่วนหน้าจอก็มีมาอยู่แล้วตั้งแต่เขาเรียกว่าตั้งแต่ซื้อรถมานะครับ คือเขาแต่งมาให้นะฮะไฟไม่มีโชว์นะครับ OBD นะครับอ่ะเรามา วันนี้ก็อยากมานำเสนอรถตัวเองนิดนึงนะครับ หลายคน อยากสอบถามปัญหาอะไรเกี่ยวกับรถ City คันนี้นะครับ ผมให้คำตอบได้นะครับสำหรับคันถ้าเป็นรุ่นนี้นะคันนี้นะครับ ในเบื้องต้นนะครับต้องพูดอย่างนี้ ถ้าเป็นเรื่องลึกๆอย่างเช่นเรื่องเกียร์เรื่องอะไรแบบข้างในลึกๆแบบต้องอะไรเขาเรียกว่า ต้องพังเกียร์มาดูอ่ะผมทำไม่ได้ผมไม่บอกไม่ได้นะครับเพราะว่าผมยังไม่เคยเข้าไปถึงตรงนั้นแต่ว่าสิ่งที่ผมทำด้านนอกนะครับไม่ว่าจะเป็นเปลี่ยนนั่นเปลี่ยนนี่เปลี่ยนอะไรต่างๆนานา ผมบอกได้นะครับเพราะว่าผมทำเองทั้งหมดนะครับไม่ได้จ้างช่างสักบาทเลยนะครับ ซื้ออุปกรณ์มาไล่เปลี่ยนเองแต่ละอันแต่ละอันนะครับแล้วก็ศึกษาอยู่ตาม YouTube กับพี่ๆเนี่ยนะฮะพี่ๆใน YouTube ที่สอนไว้นะครับ ก็ นะฮะ นี่ฮะความร้อนหม้อน้ำดูครับนิ่งๆครับ77องศา รอบรถก็814นะ แบตเตอรี่ก็ 14.2 โวลต์ครับ ไดชาร์จก็ทำงานปกติครับ นะสตาร์ทมาแล้ว16นาที นะจริงๆ OBD นี่ก็บอกได้คร่าวๆนะครับแต่ว่า ผมแนะนำว่ามีติดรถไว้จะดีนะฮะดีมากๆนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่า มันช่วยชีวิตท่านได้นะครับไม่ว่าจะ ใดๆเลยก็ตามนะครับเพราะว่าช่วยชีวิตในที่นี้หมายถึงอะไรช่วยชีวิตเวลารถเกิดปัญหาปุ๊บเราได้รู้ทันทีว่าอ๋อ อยู่ดีๆความร้อนขึ้นอ่ะ เราจะแก้ไขปัญหาเราควรจอดรถไหม OBD ตัวนี้จะแจ้งเตือนได้อย่างผมตั้งความร้อนไว้ที่110องศานะครับถ้าอุณหภูมิถึง110องศาปุ๊บมันจะแจ้งเตือนเสียงขึ้นมาแล้วก็ตั้งความเร็วนะครับจำกัดความเร็วไว้ที่120องศาไม่พูดผิดขออภัยครับ120กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับก็ นั่นแหละฮะผมก็ ไม่กล้าขับเกินนั้นแต่จริงๆขับเกินได้นะรถคันนี้ปาไป เยอะอยู่เหมือนกัน40 50 60เลยนะครับแต่ไม่ขับขนาดนั้นเพราะว่า ซอฟชีวิตนะฮะ <laughs> นะครับก็เนี่ยฮะสภาพในรถก็นิ่มๆกริบๆนะครับ จริงๆอ่ะ ผมรักรถคันนี้มากนะครับตั้งแต่ซื้อมาตอนแรก ผมเคยคิดว่าจะไป <coughs> เขาเรียกว่าจะเอาไป จะขายไปซื้อรุ่นใหม่นะครับแต่ว่า คิดไปคิดมาก็ พอได้ซ่อมมันทุกอย่างจริงๆอ่ะคือเปลี่ยนทุกอย่างจริงนะฮะคือแบบไม่ว่าจะเป็น โอ้โหตั้งแต่ช่วงล่างยันข้างบนอ่ะเกือบทุกอย่างเลยทุกอย่างเลยแหละต้องว่าอย่างเงี้ยยกเว้นเกียร์ นะครับผมไม่ได้ซ่อมเกียร์สักทีนะครับเพราะว่าผมเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ตามรอบตามอะไรแล้วก็ถูกอันถูกตลอดนะครับหมายถึงว่าเข้าศูนย์นะครับรถคันนี้ถูกต้องนะครับ เข้าศูนย์ทุกหมื่นกิโลนะครับน้ำมันเกียร์ผมเปลี่ยนทุกหมื่นกิโลพร้อมน้ำมันเครื่องเลยเพราะว่าผมรู้สึกว่าอยากให้เกียร์มันทำงานได้ดีที่สุดนะครับ ก็ตามกำลังเรานะครับอันนี้ไม่จริงๆน้ำมันเกียร์มัน 40,000 50,000 กิโลก็น่าจะทำได้อยู่นะครับน่าจะพอเปลี่ยนหนึ่งครั้งได้แต่ว่าผมด้วยความสบายใจของผมเองส่วนตัวนะครับก็เปลี่ยนทุกหมื่นกิโลเลย20,000 กิโลอย่างมากสุดนะครับประมาณนั้นนะครับ ก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับก็ นะฮะ รอบนิ่งๆนะครับไม่มีกระตุกไม่มีเขาเรียกว่า เนี่ยดูฮะเนี่ยตอนนี้เครื่องแอร์ก็ทำงานนะครับเงียบๆนะครับ แต่สิ่งที่ ต้องคำนึงต่อไปนะครับสิ่งที่ผมต้องเจอนะครับเนี่ย น้ำเข้าตรงนี้นะทุกคน รีวิวแบบรถตัวเองแบบเห็น360องศาเลยครับน้ำเข้าตรงนี้น่าจะเข้ามาจากกระจกนะครับตัวเนี้ย คิดว่านะก็ แต่ก็ เดี๋ยวต้องมีโอกาสสักวันนะครับที่ผมจะรื้อเจ้าตัวนี้นะ เพื่ออะไรเพื่อ ผมกลัวข้างในมันเป็นมันผุอะกลัวข้างในมันผุ นะครับ หรือแล้วก็เอาอาจจะทำความสะอาดสนิมนิดนึงหรือผมคิดว่ามันต้องมีสนิมแหละข้างบนนะ ก็ อันนี้นะครับมารีวิวรถตัวเองนะครับ เผื่อมีท่านไหนอยากจะสอบถาม เกี่ยวกับเรื่องของ รถ รุ่นนี้นะ City ZX หรือ City 03 ถึง 07 นะครับ เครื่องนะครับ VTEC ของผมเป็นเครื่อง VTEC นะไม่ใช่ IDSI นะครับ เครื่อง VTEC จะมี4หัวเทียนนะครับ IDSI จะมี8หัวเทียนนะครับผม ถ้าจำไม่ผิดนะ IDSI จะเป็นเครื่อง number L15A2 นะครับ ส่วน VTEC ของผมนะครับจะเป็น L15A1 นะครับ ก็ นะครับประมาณนั้นนะครับผม ก็สามารถดูแลรถตัวเองได้นะครับสำหรับใครที่ มีคำถามอะไรก็ลองถามมาดูครับผมถ้าผมตอบได้ผมจะตอบให้ทุกคนทุกคนเลยนะครับทุกคอมเมนต์นะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์ทุกคนเลยครับที่เข้ามาชมเข้ามาติดตามนะครับ ยังไงก็ขอฝากช่องผมหน่อยนะ ชื่อว่าช่องนี้นะครับภาคิณ Live Style นะครับ ก็ ช่องผมก็จะมีทั้งสาระและก็ไม่มีสาระนะครับบางทีผมไปเที่ยวผมก็ถ่ายการไปเที่ยวลงนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามหน่อยนะครับ เป็นไลฟ์สไตล์ในชีวิตประจำวันหรืออาจจะเป็นความรู้บ้างเล็กๆน้อยๆสามารถช่วยทุกคนได้บ้างผมก็ดีใจนะครับ ไม่ ที่พูดมาทั้งหมด ผมต้องออกตัวก่อนว่าผมไม่ใช่ช่างนะ สิ่งที่ทำมาทั้งหมดคือไม่ใช่ช่างนะครับ แต่ผมชอบ ในการเรียนรู้แล้วก็ ชอบในการอยากจะทำเองแล้วก็อยากจะรู้ว่าตรงนี้คืออะไร แค่นั้นจริงๆนะครับ แล้วก็อีกอันนึงด้วยที่อยากจะทำเองเพราะอะไรเพราะว่าผมขี้เกียจรอช่างนะครับ <laughs> เป็นนิสัยส่วนตัวผมนะครับผมไม่ค่อยชอบรอช่างนะครับ ผมชอบ control ด้วยตัวเอง แค่นั้นจริงๆนะฮะ ก็เลยจำเป็นต้องทำเองนะครับ ก็ ยังไงก็ขอคนหน่อยนะครับผม ก็ภาคิณ Live Style นะครับ ก็ ดีใจนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่เข้ามาชมเข้ามารับฟังผม พูดไปเรื่อยนะครับ ขอบคุณมากๆครับผม ยังไงขอฝากติดตามหน่อยนะครับ มีคำถามอะไรก็ สอบถามมาได้ใต้คอมเมนต์นะครับ สำหรับใครที่อยาก ได้อุปกรณ์อะไรต่างๆนานานะครับ เดี๋ยวผมทิ้ง ลิงก์ไว้ข้างใต้นะครับ เป็นลิงก์ที่ผมสั่งมาเองใช้เองทั้งหมด ใครอยากได้ก็ไป เลื่อนดูเอานะครับ ก็ ขอบคุณมากๆครับผม ขอบคุณครับผม วันนี้ผมขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ สวัสดีครับ